M.ZUIKO Digital ED แปด ยี่สิบห้า millimeter เอฟ สี่ Pro นะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์เกรด Pro ครับเป็นเลนส์ wide คือหลายคนได้ยินข่าวที่จะเปิดตัวตัวนี้มานานแล้วแหละตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งในส่วนของ Olympus เนี่ยครับได้มีการออกแผนที่จะออกมาแล้วตั้งแต่ปีผ่านมาเผอิญว่าออกมาจริงก็คือเดือนนี้นั่นเองนะครับแต่สินค้าตัวนี้ยังไม่ได้มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับจะมีจำหน่ายอีกทีเนี่ยก็คือประมาณต้นเดือนหน้าปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้านะครับก็ฝากติดตามในส่วนของตัวแทนจำหน่ายทางร้านค้าทั่วไปได้นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราจะมาคุยกันตัว demo เองผมก็ยังไม่ได้มีมาเลยนะเพราะมันจะมาพร้อมกันในล็อตของตัวสินค้าที่จะพร้อมขายในสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเลยนะครับแต่ว่าเราจะมาคุยกันว่า มันดียังไงกับเลนส์ตัวนี้แล้วมันออกมาตัวนี้สเปคมันที่เราคือสเปคบางคนบอกเฮ้ยมันหลุดออกมาก่อนหน้านั้นหรือเราเปิดตัวไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรดีเหรอแล้วมันดีกว่าที่เอ๊ะควรจะซื้อไหมแล้วบางคนถามว่าผมอยากได้เลนส์วายสักตัวแล้วเลนส์เดิมผมเป็นยังไงเราไปเปรียบเทียบตัวไหนยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันนั่นเริ่มต้นนะครับเรามาดูกันก่อนว่าสเปคของเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างข้อดีของตัวนี้นะครับอย่างแรกที่เขาโปรโมทออกมาเลยก็ว่าเลนส์ M.ZUIKO Digital ED แปด ยี่สิบห้า millimeter เอฟ สี่ Pro ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ที่อยู่ในช่วง wide เป็นอยู่ถึง normal normal ก็คือ ห้าสิบ full frame นั่นเองหรือ ยี่สิบห้า ของตัว Micro Four Thirds นะครับก็คือตัวนี้ตั้งแต่ wide เลย แปด มิลไปถึง ยี่สิบห้า มิล แล้วมันดียังไงนะครับก็คือมันมีอัตราขยายตรงนี้เข้าไปด้วยกันคือเลนส์ก่อนหน้านี้ของ Olympus อะยกตัวอย่างอย่างเลนส์ตัว เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ ตรงเนี้ยนะครับมันก็คือแค่ช่วง เจ็ด ไปถึง สิบสี่ เห็นไหมฮะแต่ตัวเนี้ยมันเป็น แปด ไปจนถึง ยี่สิบห้า เลยมันก็จะครอบคลุมที่กว้างกว่านะครับเป็นการครอบคลุมที่กว้างกว่าอันนี้ก็คือช่วงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันทีละจุดเลยเพราะว่าผมมีสเปคมาให้แบบ เต็มที่เลยวันนี้นะครับโอเคเรามาดูกันทีละส่วนในส่วนของตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจุดเด่นตัวนี้ก็คือเรื่องของ ขนาดน้ำหนักนะครับ ขนาดน้ำหนักของเลนส์วายปกติเลนส์วายเนี่ยตัวมันจะจะใหญ่แล้วก็จะหนักเพราะว่ามุมมันกว้างนะครับถ้าเป็นชิ้นเลนส์ดีๆนะครับแล้วก็ตัวนี้อัตราการขยายสูงก็คือตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบห้า นะครับแล้วก็เป็นชิ้นเลนส์เกรด Pro นะครับเรื่องของ เกรด Pro ของ Olympus ก็เรารู้อยู่แล้วว่าใช้เลนส์คุณภาพดีไม่ว่าจะเป็น อี ดี นะครับเลนส์ เอช อาร์ ต่างๆนะครับก็จะใส่เข้ามาในตัวเลนส์ตัวใหม่ตัวนี้ด้วย แล้วก็เรื่องของพอมันเป็นเกรด Pro แล้วเนี่ยนะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งคือการใช้งาน กันฝุ่นกันละอองน้ำมีมาแน่นอนนะครับอีกส่วนหนึ่งคือการเรื่องใช้งานก็คือหลายคนเคยใช้ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยแล้วมาหาตัวฟิลเตอร์ต่างๆต้องบอกว่าตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ย มันสามารถใส่ได้รองรับได้อ่าเรามาดูกันทีละจุดเลยเริ่มต้นก่อนเรื่องของไซส์น้ำหนักนะครับก็ต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะผมจะเปลี่ยนจากเลนส์ kit ผมมาเป็นเลนส์ตัวนี้ดีไหมเพราะเวลาผมใช้เลนส์ kit อยู่บางคนใช้พวกอ่า สิบสอง สี่สิบ เอฟ สองจุดแปด บางคนใช้อ่าแปดอ่าโทษที สิบสอง สี่ห้า อย่างเงี้ยแต่อยากจะได้ตัวนี้เพราะว่า มันได้ wide เวลาเวลาไปเที่ยวมันก็จะสะดวกกว่า อย่างเงี้ยก็ลองมาดูกันณเริ่มต้นครับนี่เป็นภาพตัวอย่าง ภาพตัวอย่างตัวนี้ก็คือว่าถ่ายที่ระยะ แปด มิลและระยะที่ ยี่สิบห้า มิลเทียบกันอยู่กับที่ฮะแต่ได้มุมถึงระดับนี้คืออัตราการขยายที่สูง มันขยายได้ สามจุดหนึ่ง เท่าก็คือตั้งแต่ สิบ สิบหกถึงห้าสิบอะครับหรือตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบห้า นะครับอันนี้ก็คือภาพที่ได้ระยะประมาณอย่างนี้เลยอยู่ไกลก็ซูมเข้าไปประมาณนี้ได้ อันนี้คือความยืดหยุ่นของเลนส์ตัวนี้นะครับ ภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับแล้วเราจะถ่ายอะไรบ้าง แน่นอนครับหลายคนบอกว่าเลนส์ wide ถ่าย landscape แน่นอนครับถ่ายวิวมุมกว้าง แต่ตัวนี้อย่างบอกฮะ close up ได้เห็นไหมฮะถ่ายคนได้เพราะด้วยระยะที่ normal ถ่ายคนได้ ถ่ายดอกไม้ถ่าย close up ได้อ่าเฮ้ยมันถ่ายได้จริงเหรอมันมันเข้าไปใกล้ได้ระดับไหนเดี๋ยวมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือความหลากหลายของเลนส์ตัวนี้ ถ่ายได้ระยะยังไงบ้าง สถานที่ไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor ก็เก็บหมดครับตัวนี้เก็บหมดนะครับ ต้องบอกงี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาเทียบไซส์กับตัวที่เรามีอยู่นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเลนส์ เจ็ดสิบสี่ ตัวนี้เขาเทียบตัวนี้ให้ดูเลยนะครับ เลนส์ตัวใหม่เบากว่าครับ อันนี้คือ ห้าร้อยสามสิบสี่ กรัม ตัวใหม่จะเป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด เห็นไหมครับ ไซส์ขนาดตัวนี้ก็คือความสูงก็จะ drop ลงมานะครับ จะต่ำลงมาจาก เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ความกว้างต่างๆ ก็จะเล็กลงกว่าตัว เจ็ดสิบสี่ บางคนบอกว่า เอ๊ะ มันเทียบกับ สิบสอง สี่สิบ หรือประมาณไหนก็จะใกล้เคียง ใกล้เคียงนะครับ หรือไปเทียบกับพวก เอฟ หนึ่งจุดสอง ก็ประมาณนี้ ถ้าเทียบกับ F พวก เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็เนื้อเลนส์ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าหน้าเลนส์จะกว้างกว่า หน้าเลนส์จะกว้างกว่าของพวก เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้คือไซส์ของเขานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ก็เหมาะมือสำหรับเป็นเลนส์ kit ได้ได้ตัวหนึ่งเลยทีเดียว อย่างรูปตัวอย่างที่มาใส่เนี่ยใส่กับพวก อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทรี ครับ เห็นว่ามันจะเข้ากันพอดีนะครับ อันนี้ก็คือตัวไซส์ของเขา น้ำหนักของเขานะครับ เรื่องการออกแบบต่างๆ ทีนี้การใช้งานของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมันมีกลไกการใช้งานที่ระบบ mechanic ของมันเนี่ย มันสามารถที่จะหมุนได้กับเข้ามือได้ นะครับ ก็สามารถที่จะจับได้ดีขึ้นถนัดขึ้นในเรื่องของช่วงเลนส์วายนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้เวลาใช้งาน เนื่องจากว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ซูมที่ระยะ แปดถึงยี่สิบห้า เวลาใช้งานเนี่ยมันจะต้องมีการหมุนตัว หมุนตัวเลนส์ออกมาก่อน ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าใครเคยใช้ เก้าขีดสิบแปด ของ Olympus นะครับ มันจะหมุนออกมาก่อนประมาณนี้ พอหมุนออกมาปุ๊บ แล้วมันจะขยับ wide หรือ tele อย่างนี้ได้ อันนี้คือ เลนส์ตัวนี้จะเป็นประมาณนี้ จะไม่ได้เหมือนกับพวก สิบสอง สี่สิบ ที่จะหมุนออกมาแล้วถ่ายเลย ตัวนี้ก็คือมีการหมุนออกมาก่อน แต่ไม่ได้มีแบบล็อกเลนส์นะฮะ ก็คือจะหมุนออกมาแล้วก็ถึงจะถ่ายประมาณแบบนี้ อันนี้คือวิธีการใช้งานของเลนส์ตัวใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้คือข้อที่ หลายคนอาจจะบอก อ๋อ มันทำแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดได้ตัวจริงมีเข้ามาต่างๆ ก็ลองไปดูที่หน้าร้านได้นะครับ อันนี้คือการใช้งานของเขานะครับ อ่ะ เมื่อกี้คือในเรื่องของดีไซน์ออกไปละ เรามาดูถัดมาเรื่องของพวก คุณภาพของตัวนี้บ้าง แน่นอนครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ <coughs> มันถ่ายได้ตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบห้า ก็คือตั้งแต่ wide จนถึง normal นะครับ ความคมชัดของเขาก็ต้องบอกว่า ก็ชัดถึงขอบได้เลยนะครับ อันนี้คือรูปตัวอย่างที่ถ่ายแล้วมีความละเอียดสูง ก็คือในระยะที่ถ่ายตรงนี้นะครับ ชัดตั้งแต่กลางภาพไปถึงขอบภาพหรือระยะใกล้ไปถึงระยะไกลก็ได้ค่อนข้างจะ cover นะครับอันนี้ก็คือตัว รายละเอียดของของตัวภาพนะครับซึ่งภาพต่างๆเนี่ยเดี๋ยวในเว็บไซต์ต่างๆหรือใน Facebook ของเราก็จะมีลงเป็นตัวอย่างให้อยู่ตลอดเวลาถ้าใครอยากจะเข้าไปติดตามข้อมูลนะครับ อ่าเมื่อกี้เราพูดถึงการถ่ายมุมกว้างๆไปแล้วบ้างทีนี้ครับเรามาดูฮะเลนส์ตัวเนี้ยต้องบอกว่าหลายคนบอกเฮ้ยมันไม่มี ghost มี flare เลยเหรอคือเลนส์ทุกตัวมันมีนะครับแต่ว่ามีน้อยมีมากซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างเนี่ยบอกว่าต้องบอกว่ากัน ghost กัน flare ได้ดีทีเดียวนะครับได้ดีทีเดียวแล้วทำให้ภาพที่เราได้เนี่ยเอฟเฟกที่ได้เนี่ยสวยขึ้นมาอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีของเนื้อเลนส์ชิ้นเลนส์ของตัวนี้นะครับซึ่ง การถ่ายพวกนี้เมื่อกี้เราโชว์รูปไปแล้วเรามาดูรูปนี้กันต่อนะครับก็คือการถ่าย close up พวกนี้ถ่ายได้ดีด้วย ระยะใกล้สุดที่ถ่าย close up ของตัวนี้คือ ยี่สิบสามเซนติเมตรจากเซ็นเซอร์เห็นไหมฮะจากตัวเลนส์ จากหน้าเลนส์โทษทีจากแบบไปจนถึงเซ็นเซอร์ก็คือ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับจากตัวเลนส์จริงๆเข้าไปปุ๊บก็อยู่ประมาณ สิบกว่าเซนนะครับที่อยู่ตั้งแต่ หน้าเลนส์ไปจนถึงตัวแบบก็ถ่าย close up ได้ครับดูรูปตัวอย่างเห็นไหมฮะพอเราได้แบบนี้เราจะได้ความความสวยของภาพออกมาอีกแบบหนึ่งซึ่งเลนส์ kit ทั่วไปมันจะไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะสิบสอง สี่สิบ สิบสอง สี่ห้าถ่ายอย่างเงี้ยยากแต่ถ้าเป็นพวกเนี่ยครับจะถ่ายได้ดีเลยแล้วก็ในตัวเลนส์แปดถึงยี่สิบห้าตัวเนี้ยถ่ายออกมาแล้วมุมที่เป็นองศาป้านๆออกไปที่เราจะรู้ว่ามุมวายจะเกิดแบบนี้นะครับคือมันก็สามารถที่ลดทอนความป้านได้เยอะนะครับก็คือ perspective ของเขาอะครับก็จะทำ ทำให้ภาพมีมีความน่าสนใจมากขึ้นอันนี้คือข้อดีของเขาในการถ่าย macro close up นะครับ หรือว่าถ่าย close up นั่นเองนะครับ อ่ะถัดมาจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของเลนส์โปรของ Olympus หลายคนรู้แล้วแหละครับว่ากันฝุ่นกันละอองน้ำกันอุณหภูมิติดลบหมายความว่าไงก็พอไปใช้กับพวก เอ็ม ไฟว์ Series เอ็ม วัน Series ก็ลุยได้สบายเลยทีนี้อุณหภูมิติดลบหรือฝุ่นต่างๆนะครับก็อันนี้คือข้อดีของเขาที่เป็นเอกลักษณ์ของกล้องและเลนส์ Olympus ในกลุ่มเกรดโปรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันมีการซีล ทั้งหมด สิบหก อ่ามันซีลสิบเอ็ดถึงมันจะมาสิบเอ็ดจุดนะครับแล้วก็ชิ้นเลนส์ข้างในจะมีสิบหกชิ้นในสิบกลุ่มนะครับสิบหกชิ้นในสิบกลุ่มนะครับ อันนี้ก็คือการซีลต่างๆเรื่องของการ protect นะครับก็ใช้งานได้ลบสิบองศานะครับ <coughs> อ่าทีนี้ <coughs> จุดเด่นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง เวลาเราไปเจอฝนไปเจอน้ำนะครับคือปกติทั่วไปเนี่ยก็คือเวลาเราเจอปุ๊บเรามีการเช็ดด้วยผ้าหรือเช็ดอะไรเนี่ยครับมันยังมีคราบน้ำที่ยังออกไม่หมดจุดเด่นของตัวนี้ก็คือการนะครับ coating fluorine coating นะครับก็คือเวลาเราเช็ดออกไปปุ๊บเนี่ยด้วยด้วยด้วยผ้าหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือสำลีต่างๆเหล่านี้มันจะออกได้ดีอันนี้คือข้อดีของการ coating ตัว fluorine นะครับ อ่ะถัดมาการใช้งานนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างคือเลนส์ตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ย เอาง่ายๆคือใส่ฟิลเตอร์ได้ คือหลายคนบอกว่าผมซื้อ เจ็ดสิบสี่ ไปถ่ายเลนส์ wide ถ่าย landscape แล้วฟิลเตอร์ผมหาซื้อยากมากเลยต้องไปซื้อตัวเซตใหญ่ คือตัวนี้มีมีฟิลเตอร์จำหน่าย หน้าเลนส์ตัวนี้อยู่ เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์มันก็มันดียังไงก็อย่างเช่นทำให้ลด speed ได้ต่ำลง แล้วก็ถ่ายภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น กรณีไปถ่ายพวก outdoor น้ำตกต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวเลนส์ตัวนี้ แต่ถ้าไปใช้คู่คู่กับพวก อี วัน เอ็กซ์ ที่มีพวก เอ็น ดี filter ในตัวนะครับ ก็สบายเลยทีนี้นะครับ สะดวกมากนะครับ ไม่ต้องซื้อฟิลเตอร์ ก็ใช้ฟิลเตอร์ที่อยู่ด้านในของตัวกล้องได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งในส่วนของตัวเลนส์ตัวนี้จะมีเรื่องของตัว manual focus แบบดึงนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ อ่า ก็คือการดึง การดึงมากลายเป็น manual focus ปกติใช้เป็น auto focus auto focus แต่เวลาเราดึงกลับมาปุ๊บอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็น manual focus โดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องไปปรับเสียเวลาในกล้องก็แค่ดึงนะครับ แค่ดึงถอยกลับกลับมาตรงเนี้ย หรือในศัพท์ในส่วนของทางการของ Olympus เองจะเรียกว่า เอ็ม เอฟ Clutch นะครับ ก็ตัวนี้นี่เองก็คือการดึงมาเป็น Auto Focus แล้วก็ Manual Focus นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ด้วย อันนี้คือจุดเด่นเขาที่อยู่ในตัวนี้ มีปุ่มเลนส์ที่เรียกว่า แอล เอฟ เอ็น ในตัวในตัวเลนส์ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงไปว่ามันจะมีตัวล็อกอ่ะ ไม่ได้มีปุ่มล็อกนะครับ ก็คือเปิดคลายได้ตามปกตินะครับ อ่ะ ทีนี้ในแพ็กเกจของตัวนี้มีอะไรบ้าง เวลาเราซื้อตัวนี้นะครับ มันจะมีเลนส์ hood แถม อ่า ซึ่งเป็นเลนส์ hood เบอร์ใหม่ออกมาจะเป็น เจ็ดสิบหก อี นะครับ ฝาปิดเลนส์ ฝาปิดท้ายเลนส์มีตัว wrapping cloth หรือถุงผ้านะครับ ส่วนที่เป็นฟิลเตอร์กับตัวที่เป็นเป็นเลนส์เคสไม่ได้แถมนะครับ นะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นขายต่างหากนะครับ อันนี้คือ accessory ที่มีมาด้วยนะครับ ทีนี้เลนส์ตัวนี้จุดเด่นอีกตัวหนึ่งคือ หลายคนถ่ายวิดีโออะครับ ตอนนี้พอหลายคนถ่ายวิดีโอก็เลยมองว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวเดียวที่ cover สมมุติเราไปถ่ายในห้องที่มุมแคบขอโทษทีที่ห้องแคบ แต่เรามีเลนส์ที่มุมกว้างก็จะเหมาะ แล้วก็เลนส์ไปจนถึงช่วง normal ด้วยก็หมายความว่าเลนส์ตัวเดียวก็จะ cover ทั้งหมด แต่ทีนี้ในส่วนของ Olympus เองเนี่ย ตัวเลนส์ที่เรามีออกมาตอนนี้ค่อนข้างจะ cover ในเรื่องการถ่ายวิดีโอเลยไม่ว่าจะเป็นพวก หนึ่งจุดสอง ซีรีส์นะครับ พวก สิบสอง อ่า สิบสอง สี่สิบ นะครับ เดี๋ยว สิบสอง หนึ่งร้อย พูดผิด สิบสอง หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ สิบสอง สี่ห้า พวกนี้ก็จะเหมาะนะครับ แต่พอมาได้ตัวนี้มาปุ๊บ บางคนบอกเฮ้ยมันเหมาะยิ่งกว่านะครับ ก็คร่าวๆ ไม่คร่าวแบบพูดถึงว่าผมพูดละเอียดเลยนะสเปคของตัว แปดยี่สิบห้า มิลของวันนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาสรุปให้จุดเด่นของตัวนี้นะครับว่าประมาณไหนนะครับ เริ่มต้นก่อน อย่างแรกเลยคือระยะที่ครอบคลุมไปตั้งแต่ wide จนถึง normal นี่คือคำว่าครบครัน Wide จนถึง normal ก็ ตรงนี้มันดียังไงก็ตรงที่ว่า หนึ่ง คือคุณไม่ต้องพกเลนส์ normal คุณไม่ต้องพกเลนส์ wide คุณพกเลนส์ตัวเดียวก็ได้เลย wide จนถึง normal นะครับสองคือใช้งานในทุกสภาวะการก็อย่างเช่นพวกกันฝุ่นละอองน้ำฝุ่นติดลบซึ่งเป็นจุดเด่นของเลนส์ Olympus หรือกล้อง Olympus อยู่แล้ว แล้วงานวิดีโอก็จะเหมาะด้วย ถ่าย close up ก็ได้ นะครับชิ้นเลนส์ก็เกรดดีด้วยนะครับที่อยู่ในกลุ่มของตัว Pro Lens ของ Olympus นั่นเอง อันนี้คือข้อเด่นของเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของตัว Product ที่เรียกว่าเลนส์ตัวนี้นะครับ M.ZUIKO แปด ยี่สิบห้า เอฟ สี่ Pro นะครับ เอฟ สี่ Pro อันนี้ก็คือ จุดเด่นของเขาทั้งหมดเลย ถามว่าดีไหม ผมต้องบอกว่าตอนนี้หลายคนกระแสคือขายเลนส์ kit ทิ้งไปแล้วก็มีนะครับ เปลี่ยนเลนส์วายไปแล้วก็มีอยากได้ตัวนี้กันเยอะ ก็ฝากติดตามกันนะครับ ทีนี้ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บางคนบอกว่า เอ๊ะ ผมทั้ง normal ทั้ง wide ก็ถ้าซื้อตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็หลายตังค์ตัวนี้ราคาขายเท่าไหร่ สามหกเก้าเก้าศูนย์ ครับ สามหกเก้าเก้าศูนย์ ถึงราคาที่แบบน่าจับต้องเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นราคาเกรดโปรด้วย แล้วก็เป็นเลนส์ที่มุม wide อะครับ ส่วนตัวคือชอบนะ เพราะว่ามันสามารถได้ตั้งแต่ wide จนถึง normal แล้วก็ผมก็ชอบเป็น tele อีกตัวเท่ากับว่าผมพกแค่สองตัว ก็เลนส์ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะได้เลนส์ wide นะครับ ใครที่อยากจะได้เลนส์ wide ดีๆสักตัวหนึ่งก็แนะนำตัวนี้เลยครับ สามหกเก้าเก้าศูนย์ สำหรับ M.ZUIKO Digital ED แปด ยี่สิบห้า มิล เอฟ สี่ Pro นะครับ มีทวนนิดนึงมีจำหน่ายก็คือประมาณสัปดาห์ แรกของเดือนหน้านะครับ ต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับ ประมาณช่วงนี้ ก็ถ้าใครอยากจะได้แบบไว้ก่อนกลัวแบบของเข้ามาแล้วไม่ได้งั้นก็ไปเอาง่ายคือไปจองไว้ที่หน้าร้านได้นะครับ ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ อย่างเช่น Big Camera ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ก็ไปติดตามตรงนั้นได้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ Product ใหม่ในวันนี้นะครับ